สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอน Avid Media Composer นะครับ part นี้เราจะสอนการ New Project และการเอา Media เข้ามาในโปรแกรมนะครับ พอเปิดโปรแกรมมานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันแปด นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราเปิดมาตรงนี้ ก็แนะนำว่าใช้ external นะครับ แล้วก็ New Project พอ New Project ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ไปว่าอันนี้ Project Test แล้วตรง Format นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ก็จะมีให้เลือกเท่านี้ เราเลือก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สแลช ยี่สิบห้า อันนี้จะนิยมใช้มากที่สุด แล้วก็ Color เป็น เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ มันจะมี วาย อาร์ บี เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็ อาร์ จี บี เจ็ดศูนย์เก้า เราก็ไม่ต้องติ๊กอะไรทั้งนั้น กดโอเคได้เลยครับ ก็จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็กดโอเคโปรแกรม Avid นะครับ เราจะแนะนำว่าให้ใช้ภาษาอังกฤษล้วนๆ อย่าใช้ภาษาไทย ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ดี เพราะว่าถ้าเรานำโปรเจกต์ไปเปิดกับเวอร์ชันเก่าจะ Error ถ้ามีภาษาไทย ในในที่นี้ผมใช้สองจอ ผมจะดึงทุกอย่างมาไว้ในจอที่เรา record ให้ดูกันนะครับ อ่า ตัวนี้คือ Master Bin ตัวนี้นะครับเป็น Master Bin ส่วนตัวนี้เป็น bin รองเหมือนเป็นโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น Timeline แล้วก็เป็นจอ Source และ Record อ่า Avid จะเอาเข้าในโปรแกรมนะครับ Media เข้าในโปรแกรมได้โดยการคลิกขวาแล้วกด Import พอกด Import เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราจะนำเข้า แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกความชัด อ่า ถ้าเป็นวิดีโอทั่วไปใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม เอ็กซ์ เอฟ ตัวนี้ ไม่ต้องไปสูงกว่านี้นะครับ เราก็เลือกไดรฟ์ที่เราจะให้ media ลง อ่า ฟังก์ชันของ Avid นะครับ จะไม่เหมือน Premiere ตรงที่ว่าเขาจะสร้าง media ของเขาขึ้นมาเอง โดยที่จะไม่ไปใช้ media เช่นเราดึงไฟล์นี้มาแล้ว ไฟล์นี้เราลบทิ้งได้เลย เป็นแบบนี้เลยครับ อ่า หรือว่าถ้าเราจะลิงก์ตัดแบบ Premiere ก็ได้ อ่า แต่ว่าความเสถียรมันจะต่ำ อ่า เราก็ใช้หนึ่งคือวิธีการ Import กดคลิก แล้วก็เลือก Drive เลือกความชัดนะครับ แล้วก็กด Open โปรแกรมก็จะทำการ Import การ Import ก็จะไปสร้าง Database ขึ้นมาใหม่นะครับ จะไม่ต้องห่วงเรื่องไฟล์หาย ไม่มีไฟล์หาย ไม่มี Drive อ่า C D E F G แล้วเรา Import ลงไป ไม่ว่าเราจะเลือกลงไปที่ Drive ไหนก็ตามนะครับ เราเอา Drive ตัวนี้ไปเสียบกับเครื่องอื่น แล้วมาเปิดใช้ก็เปิดใช้งานได้ทันที ไม่มีการ Media Offline เด็ดขาด ซึ่งการ Import นะครับ Avid จะ Import นานกว่าโปรแกรมอื่น เพราะว่าจะ Import แล้วคราวนี้ไฟล์ที่ได้มาจะรวดเร็วทันใจทันที จะไม่หนืดไม่หน่วงใดๆทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องใช้สเปคเครื่องสูงมาก หน้าตา Import นะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะบอกนาทีที่ Import คือเวลาเราตัดงานบางทีเรา Import ทิ้งไว้แล้วเราไปทำอย่างอื่น แล้วกลับมาตัดมันจะเร็วมากเลยครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟล์เข้ามาเดี๋ยวผมลากให้ดู อันนี้เป็นถ่ายจากโดรนนะครับ ดี เจ ไอ เนี่ย เนี่ยฮะ มันจะเร็วอย่างนี้เลย ไม่หน่วง ไม่หนืด กดปั๊บ play ได้เลย อันนี้คือ การที่มีมีเดียของตัวเอง วิธีที่สองในการ Import นะครับ เราก็คลิกขวา กด Link เอ เอ็ม เอ Link ถ้าเรากด Link เอ เอ็ม เอ แล้วเราก็ไปที่ Media File ที่เราต้องการ แล้วกด Open จะเหมือน Premiere ดึงเข้ามาเลย ดึงเข้ามาเลย เราก็เราก็สามารถใช้งานได้เลย เรามาตัดได้เลย แต่จะมีความหนืดอยู่ นะครับ นะจะมีความหนืดของตัว เขาเองอยู่ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราลิงก์เข้ามาแล้วเราคลิกขวา แล้วเรากด transcode นะครับ กด transcode หน้าจอก็จะขึ้นตัวนี้ เรากด transcode เลือก Drive เราก็เลือก หนึ่งสองศูนย์ แล้วกด transcode นะครับ แล้วก็กด convert วิธีนี้จะเร็วกว่า import เครื่องจะแปลง media file จากต้นฉบับ มาเป็น media file ของ Avid แต่ว่า ใช้การ transcode เลย ไม่ใช้การ import มาเรียงเฟรมใหม่ ต้นฉบับลบทิ้งได้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าเรา import นี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราจะย้ายไปเก็บหรือว่าเราเอา hard disk footage ออกก็ใช้ได้เลย จะเห็นว่าจะเร็วกว่าครั้งแรก แล้วคราวนี้ที่บินจะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ จะเขียนว่า new ตัวนี้ ไฟล์นี้ก็จะรวดเร็วเหมือนไฟล์แรก ใช้งานได้ทันที อันนี้เป็นฟังก์ชันการเอาไฟล์เข้ามาเพื่อการตัดงานนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาสอนในส่วนอื่นๆต่อไปให้ดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ